เวลาเห็นเขาสดชื่นเราก็ ดีใจนะคะเพื่อนๆค่ะ รดไปเรื่อยๆยายส่งคลิปยาวกฎเกณฑ์โปรไฟล์ยายยังเป็นสีเขียวดีค่ะเพื่อนๆ ใครเหมือนยายก็ทำเหมือนยายเลยนะคะส่งคลิปไปทุกวันค่ะถึงแม้ไม่มีรายได้ที่ให้กำลังใจยายตลอดจนกว่า stream จะมีโฆษณาเข้านะคะให้กำลังใจกันไปนานๆนะคะขอบคุณมากค่ะทุกๆให้ดูนะคะความสดชื่นหลังเขาได้น้ำแล้วนะคะใบเขียวเอาฝุ่นออกดูสดชื่นเลยค่ะเอาฝุ่นออกเพราะฝุ่นมากช่วงนี้ร้อนนะคุณยายก็จะปลูกพวกไม้มงคลอะโกนิมาต่างๆไว้มุมนี้หลายต้นนะคะดูให้สวยงามร่มรื่นดีค่ะอันนี้มุมโปรดนะคะมุมโปรดองศาขอบใบเขาจะไหม้ค่ะเพื่อนๆแต่ช่วงเช้านี่ยายให้เขารับแสงแดดเต็มๆเลยนะคะแสงแดดเต็มๆเลยค่ะยายก็จะความงามหลังจากชะล้างฝุ่นไปนะคะชะล้างฝุ่นไปค่ะองศาขอบใบเขาจะไหม้ค่ะเพื่อนๆแต่ช่วงเช้านี่ยายให้เขารับแสงแดดเต็มๆเลยนะคะแสงแดดเต็มๆเลยค่ะยายก็จะด่างยายนะคะแต่ว่าถ้าสูงๆไปเขาเจอแดดมากเขาก็ไม่ด่างนะคะเขาจะด่างโคนต้นเป็นโคนต้นใบเขาจะด่างค่ะเพื่อนๆแต่ก็ช่วยคนขอบคุณทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะ มันจะใหญ่แล้วก็แข็งแรงมากแข็งแรงมากนะคะค่ะแดดอาจจะร้อนหน่อยนะคะแดดไม่เสมอกันค่ะค่ะขอบคุณทุกๆคนนะคะไม่ต้องถามนะคะสิ้นเดือนค่าน้ำประปาเท่าไหร่แต่เป็นความสุขทางใจที่เราหาได้ เพราะว่าเราอยู่บ้านนะคะอยู่กับต้นไม้เปิดน้ำแรงๆแบบนี้เลยนะคะ รดไปก็ดูว่ามีหนอนกินใบบ้างหรือเปล่าค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆแต่อย่างน้อยเราก็ได้ให้เพื่อนเห็นว่าแต่ละวันแต่ละวันเราทำอะไรไปบ้างนะคะ มุมนี้เป็นมุมที่ยายให้อีพีด่างขึ้นต้นโปรดยายชอบมานั่งนะคะใต้ต้นคูนค่ะลมเย็นลมเย็นสบายค่ะเวลายายถ่ายทอดสดยายก็ชอบมานั่งมุมนี้นะคะมุมใต้คือว่าคลิปยายมีประโยชน์ถ้าเข้ามองเห็นคลิปยายมีประโยชน์เมื่อไหร่คาดว่าน่าจะมีโฆษณาเข้านะคะเพราะว่ายายไม่ได้ทำผิดว่าคลิปยายมีประโยชน์ถ้าเข้ามองเห็นคลิปยายมีประโยชน์เมื่อไหร่คาดว่าน่าจะมีโฆษณาเข้านะคะเพราะว่ายายไม่ได้ทำผิดความงามหลังจากชะล้างฝุ่นไปนะคะชะล้างฝุ่นไปค่ะที่ด่างยายนะคะแต่ว่าถ้าสูงๆไปเขาเจอแดดมากเขาก็ไม่ด่างนะคะเขาจะด่างโคนต้นเป็นโคนต้นใบเขาจะด่างค่ะเพื่อนๆแต่ก็ช่วยไม่ค่อยมีดอกค่ะไม่ค่อยจะมีดอกมีแต่ใบนะคะยายก็เลยให้อีพีด่างขึ้นไปนู่นสูงเลยค่ะเกือบสูงยอด ตะแบกแล้วนะคะอีเมื่อยายส่งหลานปันปันขึ้นรถไปโรงเรียนแล้ว ก็จะสายนิดนึงเกือบ8 โมงเช้าค่ะเพื่อนๆ ก็มารดน้ำต้นไม้ ยายค่ะจะบอกว่ามุมนี้เป็นมุมโปรดยายค่ะมุมโปรดนะคะมุมมากร้อนมากเพราะว่าเราอยู่อีสานใช่ไหมคะอุณหภูมิ36 37นะคะแล้วข้างบ้านยายเขาทำถนนด้วยฝุ่นจะเยอะฝุ่นจะเยอะค่ะรดน้ำค่ะเห็นไหมคะแต่ละใบสวยงามค่ะพอเอาฝุ่นออกนะคะให้ชมหยุดสร้างรายได้นะคะ หยุดโฆษณาเข้าก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะคะแต่ยายก็ส่งคลิปไปเรื่อยๆค่ะจนกว่า AI จะมองเห็นบ้านไม่ค่อยมีดอกค่ะไม่ค่อยจะมีดอกมีแต่ใบนะคะยายก็เลยให้อีพีด่างขึ้นไปนู่นสูงเลยค่ะเกือบสูงยอด ตะแบกแล้วนะคะอีพีค่ะจะบอกว่ามุมนี้เป็นมุมโปรดยายค่ะมุมโปรดนะคะมุม ค่ะแต่ละใบแต่ละใบก็ใหญ่นะคะเข้าใหญ่แล้วก็แข็งแรงค่ะใหญ่แล้วก็แข็งแรงส่วนมากเป็นบอนบ้านๆนะคะบอนบ้านๆบอนสียายอยู่ท่ามกลางแดด 100% เลยค่ะค่ะพอประมาณสักใกล้ๆเที่ยงยายก็จะกางร่มให้เขานะคะไม่งั้นร้อนบอนสียายอยู่ท่ามกลางแดด 100% เลยค่ะค่ะพอประมาณสักใกล้ๆเที่ยงยายก็จะกางร่มให้เขานะคะไม่งั้นร้อน ค่ะแต่ละใบแต่ละใบก็ใหญ่นะคะเข้าใหญ่แล้วก็แข็งแรงค่ะใหญ่แล้วก็แข็งแรงส่วนมากเป็นบอนบ้านๆนะคะบอนบ้านๆคนขอบคุณทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะ บอนสียายอยู่ท่ามกลางแดด 100% เลยค่ะค่ะพอประมาณสักใกล้ๆเที่ยงยายก็จะกางร่มให้เขานะคะไม่งั้นร้อนจะใหญ่แล้วก็แข็งแรงมากแข็งแรงมากนะคะค่ะแดดอาจจะร้อนหน่อยนะคะแดดไม่เสมอกันค่ะค่ะขอบคุณทุกๆคนนะคะคนขอบคุณทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะ เมื่อยายส่งหลานปันปันขึ้นรถไปโรงเรียนแล้ว ก็จะสายนิดนึงเกือบ8 โมงเช้าค่ะเพื่อนๆก็มารดน้ำต้นไม้ ยาย ค่ะแต่ละใบแต่ละใบก็ใหญ่นะคะเข้าใหญ่แล้วก็แข็งแรงค่ะใหญ่แล้วก็แข็งแรงส่วนมากเป็นบอนบ้านๆนะคะบอนบ้านๆไม่ต้องถามนะคะสิ้นเดือนค่าน้ำประปาเท่าไหร่แต่เป็นความสุขทางใจที่เราหาได้ เพราะว่าเราอยู่บ้านนะคะอยู่กับต้นไม้แต่อย่างน้อยเราก็ได้ให้เพื่อนเห็นว่าแต่ละวันแต่ละวันเราทำอะไรไปบ้างนะคะ มุมนี้เป็นมุมที่ยายให้อีพิด่างขึ้นต้นองศาขอบใบเขาจะไหม้ค่ะเพื่อนๆแต่ช่วงเช้านี้ยายให้เขารับแสงแดดเต็มๆเลยนะคะแสงแดดเต็มๆเลยค่ะ ยายก็จะเมื่อยายส่งหลานปันปันขึ้นรถไปโรงเรียนแล้ว ก็จะสายนิดนึงเกือบ8 โมงเช้าค่ะเพื่อนๆก็มารดน้ำต้นไม้ ยาย ค่ะ แต่ละใบแต่ละใบก็ใหญ่นะคะ เขาใหญ่แล้วก็แข็งแรงค่ะ ใหญ่แล้วก็แข็งแรง ส่วนมากเป็นบอนบ้านๆนะคะ บอนบ้านๆนะคะ ช่วงนี้ คลิปยาว stream ยายนะคะ ให้ดูนะคะ ความสดชื่น หลังเขาได้น้ำแล้วนะคะ ใบเขียว เอาฝุ่นออกดูสดชื่นเลยค่ะ เอาฝุ่นออกเพราะฝุ่นมากช่วงนี้ร้อนนะคะ แล้วข้างบ้านยายเขาทำถนนด้วยฝุ่นจะเยอะ ฝุ่นจะเยอะค่ะรดน้ำค่ะ เห็นไหมคะ แต่ละใบสวยงามค่ะพอเอาฝุ่นออกนะคะ ให้ชมที่ให้กำลังใจยายตลอด จนกว่า stream จะมีโฆษณาเข้านะคะ ให้กำลังใจกันไปนานๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ทุกๆ สวัสดีจ้า วันนี้ยายปิ๋วจะพาเพื่อนๆ มารดน้ำต้นไม้กันค่ะเพื่อนๆ เป็นการดูแลต้นไม้แบบหนึ่งนะคะ บอนสียายอยู่ท่ามกลางแดด 100%เลยค่ะ ค่ะ พอประมาณสักใกล้ๆเที่ยงยายก็จะกางร่มให้เขานะคะ ไม่งั้นร้อนด่างยายนะคะ แต่ว่าถ้าสูงๆไปเขาเจอแดดมากเขาก็ไม่ด่างนะคะ เขาจะด่างโคนต้นโคนต้นใบเขาจะด่างค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ช่วยว่าคลิปยายมีประโยชน์ ถ้าเขามองเห็นคลิปยายมีประโยชน์เมื่อไหร่ คาดว่าน่าจะมีโฆษณาเข้านะคะ เพราะว่ายายไม่ได้ทำผิดกฎเกณฑ์ โปรไฟล์ยายยังเป็นสีเขียวดีค่ะเพื่อนๆ ใครเหมือนยายก็ทำเหมือนยายเลยนะคะ ส่งคลิปไปทุกวันค่ะ ถึงแม้ไม่มีรายได้ เวลาเห็นเขาสดชื่น เราก็ ดีใจนะคะเพื่อนๆ ค่ะ รดไปเรื่อยๆ ยายส่งคลิปยาวเปิดน้ำแรงๆแบบนี้เลยนะคะ รดไปก็ดูว่ามีหนอนกินใบบ้างหรือเปล่าค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆคนขอบคุณทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อยายส่งหลานปันปันขึ้นรถไปโรงเรียนแล้ว ก็จะสายนิดนึงเกือบ8 โมงเช้าค่ะเพื่อนๆ ก็มารดน้ำต้นไม้ ยายบอนสียายอยู่ท่ามกลางแดด 100%เลยค่ะ ค่ะ พอประมาณสักใกล้ๆเที่ยงยายก็จะกางร่มให้เขานะคะ ไม่งั้นร้อนนะคะ ช่วงนี้ คลิปยาว stream ยายนะคะ ค่ะ แต่ละใบแต่ละใบก็ใหญ่นะคะ เขาใหญ่แล้วก็แข็งแรงค่ะ ใหญ่แล้วก็แข็งแรง ส่วนมากเป็นบอนบ้านๆนะคะ บอนบ้านๆกฎเกณฑ์โปรไฟล์ยายยังเป็นสีเขียวดีค่ะเพื่อนๆ ใครเหมือนยายก็ทำเหมือนยายเลยนะคะ ส่งคลิปไปทุกวันค่ะ ถึงแม้ไม่มีรายได้ คนขอบคุณทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ แต่อย่างน้อยเราก็ได้ให้เพื่อนเห็นว่าแต่ละวันแต่ละวันเราทำอะไรไปบ้างนะคะ มุมนี้เป็นมุมที่ยายให้อีพีด่างขึ้นต้นโคนขอบคุณทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ เวลาเห็นเขาสดชื่นเราก็ ดีใจนะคะเพื่อนๆ ค่ะ รดไปเรื่อยๆยายส่งคลิปยาองศาขอบใบเขาจะไหม้ค่ะเพื่อนๆ แต่ช่วงเช้านี้ยายให้เขารับแสงแดดเต็มๆเลยนะคะแสงแดดเต็มๆเลยค่ะยายก็จะค่ะจะบอกว่ามุมนี้เป็นมุมโปรดยายค่ะมุมโปรดนะคะมุมรดยาไปจนถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ค่ะการรดน้ำต้นไม้ของยายแต่ละวันแต่ละวันก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะกว่าจะเสร็จ เมื่อยายส่งหลานปันปันขึ้นรถไปโรงเรียนแล้ว ก็จะสายนิดนึงเกือบ8 โมงเช้าค่ะเพื่อนๆ ก็มารดน้ำต้นไม้ ยายทานไม่ค่อยมีดอกค่ะไม่ค่อยจะมีดอกมีแต่ใบนะคะยายก็เลยให้อีพีด่างขึ้นไปนู่นสูงเลยค่ะเกือบสูงยอด ตะแบกแล้วนะคะอีพีรดยาไปจนถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ค่ะการรดน้ำต้นไม้ของยายแต่ละวันแต่ละวันก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะกว่าจะเสร็จเอานะคะช่วงนี้ คลิปยาว stream ยายนะคะ